นะกดแล้ว ว้า
ไม่ชอบพี่ไผ่บอกพี่ไผ่ได้ไหมคะ
อุ้ย
ได้สัตว์
โอ้โห แต่เธอโหวตกันมั่วเลย
เป็นคนไม่ชอบหลายคนเลยอ่ะงง ใครโหวตหนูเนี่ยระวัง แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดินขอเรียกเพลงก่อน
พี่หลอกเกลียดมึงมึง
เอ้า ชีวิตฉันเดินด้วยเพลงจ้ะ
ก็เหมือนกัน
สามสิบวิ เตรียมฆ่าละ ชัด ศพอยู่ไหนวะ
อ้าว
ศพอยู่ไหน
Infected
ศพอยู่ไหน
เราเจอศพตรงทางจะไปห้องชื้นเลย
ห้องห้องชื้นบนหรือล่างห้องชื้นบนหรือล่าง
เออเขาหมุนหมุน
ตรงข้างๆเองเครื่อง
กันละ
ตรงไหนอ่ะ
สแกน
เดี๋ยวนะ
เราเรากำลังหมุนหมุนกังหันลมอยู่
พื้น พื้นบนใช่ไหม
ไม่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 
กังหันน้ำอยู่
ชื้นชื้นบนจริงเหรอ
ใช่ห้องชื้นบน
แล้วแล้วเราไปจากทางไหน
ไปไหนก็ดูดาวไงดูดาวแล้วก็หยอดยานั่นแล้วก็กำลังจะลงลงไปข้างล่างในห้องชื้นแต่ว่าเจอศพก่อน
งั้น อ่ามีข้อมูลอย่างหนึ่งที่จะให้ ตอนแรกอ่ะเห็นสี สีเลือดหมูสีเลือดหมูว่าเข้าไปก่อนแล้วก็เห็นสีพีชเนี่ยยืนทำยาอยู่แล้วผมวิ่งสวนออกมาเอ้ยแล้วแล้วสีสีสีเลือดหมูวิ่งออกไปแล้วผมก็วิ่งสวนออกมาสีเลือดหมูมากับสีชมพูอ่อนเข้าไป แล้วพอมาดูชีพจรสีพีชตาย
ผมเห็นล่าสุดนะมันโผล่ตรงออฟฟิศออกทางซ้าย
แล้วแล้วประเด็นคือบอกอยู่ชืดอยู่หน้าอยู่หน้าทางเข้าชืดบนใช่ไหม คือตรงห้อง med bay หรือว่าตรงทางเดินข้างล่าง
เป็นเบ
ไม่มีผมลงมาเช็คแล้วไม่มีงั้นแสดงว่าคู่เนี้ยเป็น
น่าแสดงว่าสิ่งเนี่ย
ฮะ
ชัวร์
เช็คหมดแล้ว
เช็คอะไรก็
เอาไงก็
เช็คหมดแล้วเช็คหมดแล้ว
เดินมาแล้วเจอ
ถ้าตรง med bay ไม่มีเช็คหมดแล้วเช็คทั้งที่ตรงที่สแกน ทั้งดูดาวทั้งตรงกดกดลดอุณหภูมิตรงซอกห้องน้ำก็เช็คแล้ว
น่า แสดงว่าอยู่อยู่ชื้นล่างเพราะว่าสีอันนี้ผมเห็นเพิ่งวิ่งออกมาจากออฟฟิศ ทางซ้ายเพราะผมดูกล้องอยู่
ตามนี้สองสองคนนี้เป็น
โยกศพ
ใช่
โยกศพชัวร์เอาสีอะไรก่อน เอา
เอาเอาเอา ที่ report ออกก่อนที่ report ออกก่อนที่
ดูก่อนนะชม พูด
report เบนซ์ตบตุ่มเลย
ทำอะไรไม่ได้สินะต้องยอมให้ตายใช่ปะ
นั่นแน่
อ่ะ
ตามนั้น สีเลือดหมู
สีอะไรอ่ะ
สีเลือดหมูครับ หัวไข่ดาวครับผม
ไข่ดาว
เขี่ยยังไงให้ขึ้นนะ
ลายเดินมันดูออกอะลายเดินมันชัดมากคือตอนแรกอยู่คนเดียวแล้วพอเห็นผมอยู่สองคนตามพวก
อย่า
โอ้
มัน double kill ไง ตามพวกมัน double kill ไง
อย่าเธอจะไปกดทำไมหึ
นี่แหละ จับทางง่ายแล้วมันจะรู้แล้ว
ไม่มันมันต้องดูลายเดิน
ทำ ทำบ่อยๆเนียนทำบ่อยๆมันก็ไม่เนียน
ไม่คือตอนแรกถ้าเกิดสีสีเลือดหมูไม่กลับมาพี่จะไม่คิดเลยว่าเขาเป็นคู่กันนึกออกปะ พอสีเลือดหมูกลับมาแล้วพร้อมกับสีชมพูอ่อนกูว่าใช่ แล้วสีพีชดันตายจริงๆด้วยไงถ้าสีพีชไม่ตายอ่ะโอเคพี่ยังแบบไม่ใช่ป่าวะ
คือที่หนูฆ่าอะเพราะว่าหนึ่งแหละหมั่นไส้แล้วก็สองแหละ
หวั่นไส้
ยุกิกะ
คือคิวพี่อารยาเขายังเหลืออะคือต่อให้มันมีคนเดินกลับมาสักคนอ่ะ มันก็ยังมันก็ยังฆ่าได้อะแต่หนูไม่คิดว่าเขาจะกด <laughs>